มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โยเกิร์ตเคลื่อนไหวแล้วทำทุกคนขอร้อง หลังถูกจับตา พีเคขอจีบใหม่ เนื่องจากประเด็นข่าวของ พีเคปิยวัฒน์ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวอมรินทร์ถึงโอกาสที่จะกลับมา return กับโยเกิร์ต เผยคุยกันตลอดยังดูแลหมาด้วยกัน ตนถามเสมอว่าจีบใหม่ได้ไหม โยเกิร์ตก็ตอบว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ถามว่าตนมีหวังไหม มันก็หวังจะได้ใช้ชีวิตด้วยกัน โยคือคนที่ตนอยากจะเห็นหน้าในทุกเช้า ตนยังหวังดีและรักเขาเหมือนเดิม ที่ผ่านมาตนรู้ว่าตนพลาด ตนขอโทษ และยอมรับความผิดตลอดเวลา ตนยอมรับทุกๆอย่าง ล่าสุดนะคะ เช้าวันนี้ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวโยเกิร์ตเองโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวลงภาพสตอรี่อินสตาแกรมเป็นภาพทำบุญปล่อยปลาพร้อมโพสต์ภาพสวยๆของตัวเอง พร้อมแคปชั่น ระบุว่า แฮชแท็ก ดัม งานนี้นะคะทำเอาแฟนคลับแห่คอมเมนต์บอกว่าหวังว่าคุณโยจะไม่ทำให้พวกเราต้องหอนนะคะ หนังสือเล่มเก่าอ่านแล้วตอนจบเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น เคยลองอ่านมาแล้วค่ะ หาเล่มใหม่อ่านดีกว่า อย่าเพิ่งกลับไปนะคะ เดินหน้าต่อค่ะ ตอนนี้ดูสวยแพงมาก คนสวยต้องคู่ควรกับสิ่งดีๆนะคะ เชียร์อยู่นะคะคุณโยเกิร์ต อย่ากลับไปนะครับ อย่ากลับไปขอร้อง อย่ากลับไปนะคะ รักตัวเองดีกว่าค่ะ หนีไปนะคะ ก้าวที่ดีคือก้าวหน้าค่ะพี่โย อย่ากลับนะคะ พี่กระเทยทั้งประเทศฝากบอกมาเลยค่ะ และนี่คือข้อความบางส่วนนะคะ โยเกิร์ตเคลื่อนไหวทำทุกคนร้องขอ หลังถูกจับตา พีเคขอจีบใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ